หก เมษายน วันที่เรื่องราวสำคัญมากมายเกิดขึ้นทั่วโลก มาดูกันว่าในอดีตวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง หก เมษายน คศหนึ่งสามสองศูนย์ ชาวสกอตยืนยันเอกราชของพวกเขา โดยการลงนามในคำประกาศอาร์โบรส หก เมษายน คศหนึ่งสี่ห้าสาม สุลต่านเมเม็ต ผู้พิชิต เริ่มล้อมกรุงคอนสแตนติโนเปิล และกรุงคอนสแตนติโนเปิลก็เสียแก่จักรวรรดิออตโตมันในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม โดยได้เปลี่ยนชื่อเป็นอิสตันบูล หก เมษายน คศหนึ่งเจ็ดแปดสอง สมเด็จเจ้าพระยามหากัจศึกปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีและสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นเป็นราชธานีใหม่ แทนกรุงธนบุรี หก เมษายน คศหนึ่งเจ็ดเก้าสาม ระหว่างการปฏิวัติฝรั่งเศส คณะกรรมาธิการความปลอดภัยส่วนรวมทำหน้าที่บริหารสาธารณรัฐ หก เมษายน คศหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ สนธิสัญญาคอนสแตนติโนเปิลสถาปนาสาธารณรัฐพิเศษลาน ซึ่งเป็นรัฐกรีกที่ปกครองตนเองเป็นแห่งแรกนับตั้งแต่การล่มสลายของจักรวรรดิแบร์ หก เมษายน คศหนึ่งพันแปดร้อยแปด จอห์น เจคอบ แอตเตอร์ก่อตั้งอเมริกันเฟอร์คัมพานี ซึ่งในที่สุดเขากลายเป็นเศรษฐีคนแรกของอเมริกา หก เมษายน คศหนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง กองกำลังอังกฤษภายใต้การบังคับบัญชาของดยุคแห่งเวลลิงตันโจมตีป้อมปราการแห่งบาดาโฮสจุดเปลี่ยนในสงครามคาบสมุทรกับกองกำลังฝรั่งเศส หก เมษายน คศหนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ จุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูราชวงศ์บูบง จักรพรรดินโปเลียนสละราชบัลลังก์และถูกเนรเทศไปยังเกาะเอลบา หก เมษายน คศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด จอห์น ไทเลอร์ รองประธานาธิบดีสหรัฐ สาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีหลังการเสียชีวิตของวิลเลียม เอช แฮร์ริสัน หก เมษายน คศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก พิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกสมัยใหม่ครั้งแรกณกรุงเอเธนส์ หนึ่งพันห้าร้อย ปีหลังจากถูกสั่งห้าม โดยจักรพรรดิโรมัน หก เมษายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สหรัฐประกาศสงครามกับเยอรมนี หก เมษายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เปิดสะพานพระพุทธยอดฟ้า หก เมษายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด สงครามโลกครั้งที่สอง นาซีเยอรมนีรุกรานยูโกสลาเวียและกรีซ หก เมษายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ซาราเยโวได้รับการปลดปล่อยจากกองกำลังเยอรมนีและโครเอเชียโดยพลพรรคยูโกสลาเวีย หก เมษายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เปิดตัวยานอวกาศไพโอเนียร์ สิบเอ็ด หก เมษายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง สงครามบอสเนียเริ่มต้นขึ้น หก เมษายน คศสองพันห้า จาลัน ทาลาบานีผู้นำชาวเคิร์ดกลายเป็นประธานาธิบดีอิรัก หก เมษายน คศสองพันเจ็ด พงศักดิ์